Not tell, so watch me. So watch me. Doubt myself, I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell, so watch me. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not.
สวัสดีครับ ผมดรวิโรจน์ กุศลมโนมัยกรรมการผู้จัดการบริษัท Sumota มอเตอร์นะครับ วันนี้ผมพามาออกนอกสถานที่นะครับ เพื่อมาดูรถ Classic ที่เป็นรุ่น signature ของ Sumota นะครับ เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่เราทำตั้งแต่ สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ซีซีนะครับ แรกๆทำ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ทีนี้ปรับเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ซีซี มีหม้อน้ำนะฮะเป็นเครื่องที่อยู่ตัวแล้วบรรทุกได้ ห้าร้อย กิโล เป็นรุ่นที่น่ารักมากครับ เป็น รุ่นที่มี signature และขายดีนะครับ ขายดียอดนิยมของ Sumota นะครับ ลูกค้าก็ยังเรียกร้องอยู่ครับว่าชอบคล้ายๆฟีโน่คล้ายๆฟีโน่นะฮะหน้าตาสดใสแบบนี้นะครับ แล้วก็น่ารัก โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยชอบนะครับ เพราะขับง่ายนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ มีลักษณะสองลักษณะด้วยกัน ถ้าเป็นดั้งเดิมแบบ Classic เด็กก็คือเป็นรุ่น สีโอรสตัวนี้ เป็นรุ่น Classic นะครับเรียกว่า Smarty มีหม้อน้ำมี ถังน้ำมันนะสิบลิตร แล้วก็มีระบบโช้คอะไรพร้อมเลย มีต้องมีเกียร์ slow ด้วยขึ้นเขาได้ด้วยบรรทุกได้ห้าร้อยโล นี้เรามีการปรับโฉมเพื่อให้จดทะเบียนได้นะฮะ มาปรับมาเป็นรุ่นนี้ครับ Smarty หนึ่งสามศูนย์ จาก Smarty หนึ่งเป็น Smarty หนึ่งสามศูนย์ ก็จะมีหลังคา cabin ข้างหน้า กันแดดกันฝนนะแล้วก็สามารถจดทะเบียนได้นะครับ แล้วก็ระบบการบรรทุกก็เหมือนกันนะครับ ตัวสีฟ้านี่นะฮะที่เห็นอยู่เนี่ย ซ้ายมือของผมเนี่ยจดทะเบียนได้นะครับ เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยม แล้วก็ เรียกร้องให้มีการ เอามาจำหน่ายตลอดนะครับ แม้ทั้งบางทีเราก็อยากจะเปลี่ยนรุ่น นะลูกค้าก็ยังเรียกร้องอยู่ว่าเฮ้ยเอารุ่นเดิมรุ่นเดิมสวยกว่ารุ่นเดิมดีกว่ารุ่นเดิมนะฮะก็ยังต้องขายอยู่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Classic นะ Smarty One ที่เราขายมานานแล้ว สิบสี่ ปีนะแต่จดทะเบียนไม่ได้ เพราะว่าต้องเติมหลังคาถึงจดทะเบียนได้นะครับ ก็สามารถบรรทุกได้ ห้าร้อย โลทั้งสองรุ่นเลยครับ ทั้งสองแบบเลยครับ เดี๋ยวเราจะบรรทุกทราย ห้าร้อย โลนะครับ นะขึ้นไปนะห้าร้อยโลขึ้นไปไม่ใช่แค่ห้าร้อยโลเพราะว่าถุงละยี่สิบห้าโลยี่สิบถุงก็ห้าร้อยพอดีเมื่อกี้ฝนตกฝนเริ่มเริ่มเพิ่งหยุดนะครับทรายก็จะอมน้ำไปด้วย ดูดน้ำไปด้วยนะก็เกือบจะหกร้อยโลแล้วครับตอนนี้ถุงหนึ่งประมาณสามสิบโลเมื่อกี้ผมยกดูหนักมากเลยครับนะแล้วก็มีคนขับอีกน้ำหนักคนขับอีกน้ำหนักคนนั่งอีกนะครับตั้งท้ายทั้งหมดประมาณเกือบเจ็ดร้อยโลนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยใช้ทุกๆวันเนี่ยอย่าเกินห้าร้อยโลนะครับเพราะถ้าเกิดเกินน้ำหนักมันก็จะสึกหรอนะจะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอแต่ตอนนี้เรามาทดสอบที่ประมาณ หกเจ็ดร้อย โลนะครับลองดูนะครับว่าขับแล้วเป็นยังไงนิ่มไหม รถของเราเนี่ยเป็นรถที่เสริมแหนบแล้วก็รถที่มีโครงสร้างที่แข็งแรงฉะนั้นการที่จะขับรถเปล่าเนี่ยมันจะกระโดดนิดนึงแต่ถ้าเกิดบรรทุกแล้วเนี่ยจะนิ่มจะนุ่มโอ้โหสบายเลยเจอหลังเต่าเจอเกาะเลยสบายเลยครับเดี๋ยวชมดูครับของจริงเลยครับเดี๋ยวทดสอบกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เรามาถึงสนามทดสอบนะครับ ทางเรียบนะครับเป็นถนนใหม่นะครับความยาวประมาณสามกิโลเมตร ตอนนี้ผมได้บรรทุกทรายน้ำหนัก ประมาณหกร้อยกิโลอยู่หลังรถผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขับให้ท่านดูนะครับในระยะสามกิโลเมตรเนี่ยมันจะมีทั้งหลังเต่ามีทั้งอะไร เนินต่างๆเนี่ย นะครับเราก็ต้องชะลอหรือว่า เชงเกียร์ลงไปนิดหนึ่งนะครับแล้วเราดูว่าระบบการสั่นสะเทือนแล้วก็ขับเนี่ยราบรื่นขนาดไหน เดี๋ยวจะรับชมเลยครับ
To show, not tell, so watch me. So watch me. Yeah.
ครับหลังจากที่ไปทดสอบนะครับบรรทุกน้ำหนักหกร้อยโลแล้วนะครับเวลาเราขับทางตรงเนี่ยนะครับเกียร์หนึ่งเนี่ยนะครับมันจะได้ระยะน้อยกว่าปกติว่าเวลาเราบรรทุกหนักนะฮะ แล้วเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ตกไปถึงเกียร์สี่เนี่ยความเร็วเนี่ยจะได้เต็มที่ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะไม่ถึงห้าสิบเหมือนกับรถเปล่านะประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่รถมันก็วิ่ง smooth ดีนะครับทีนี้เวลาเราไปเจอหลังเต่าเนี่ยนะฮะหลังเต่าขึ้นอยู่กับว่าสูงขนาดไหนหรือว่ามันมันโค้งขนาดไหนนะครับถ้าเจอหลังเต่าเนี่ยควรจะลดเกียร์ถ้าเราไปวิ่งเกียร์สี่เนี่ยเมื่อกี้ลองวิ่งเกียร์สี่เกียร์สามเกียร์สองเกียร์หนึ่งดูลองทุกเกียร์แล้วนะครับเวลาข้ามหลังเต่าถ้าเกียร์สี่เนี่ยมันจะกระแทกแรงมันเร็วเกินไปนะครับก็ต้องลดเกียร์ลงมานะครับเหลือถ้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยยังได้อยู่นะครับอันนี้ก็คือต้องต้องระมัดระวังตอนนี้ก็ก็ speed ความเร็วมันก็จะลดลงตามปกติแล้วเวลาเราบรรทุกของหนักๆนะครับเวลาขับเร็วเนี่ยแล้วก็ถนนมันแคบเนี่ยนะฮะตัวกระจกมองข้างเนี่ยต้องปรับปรุงให้มันเป็นกระจกหกล้อที่มันใหญ่ขึ้นกว้างคือห่างจากตัวรถห่างจาก cabin มากขึ้นเพราะเวลาเราเราเป็นรถ Classic เนี่ยกระจกมันอยู่ข้างๆได้นะมันอยู่แค่นี้แคบได้แต่พอเราเป็น cabin เนี่ยกระจกมันต้องกว้างขึ้นมันต้องสูงขึ้นและกว้างขึ้นจะได้เห็นเห็นชัดตัวนี้ยังเห็นเห็นแค่ครึ่งเดียวแต่ไม่ต้องห่วงนะครับกระจกรุ่นนี้มันมาพร้อมกับ cabin นะแต่พอมาประเทศไทยเนี่ยเรามีการปรับปรุงนะครับทำกระจกมองข้างขึ้นมาเองเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและชัดเจนนะครับเราลอง Sumota ทุกคันเราจะเปลี่ยนให้เป็นกระจกใหม่ทุกคันเลยครับ ต่อไปก็เราจะขับกลับเข้าโรงงานนะครับเราจะมีสะพานนะเราจะเอารถบรรทุกหกร้อยโลเนี่ยขึ้นสะพานดูนะครับว่าออกมาเป็นยังไงครับผม
So watch me.
นี่นะฮะเราอยู่ตรงเชิงสะพานนะเรายังอยู่ที่เกียร์ว่างอยู่นะเราไม่ต้องใช้กำลังส่งจากไกลๆเราถึงเชิงสะพานสามารถขึ้นขึ้นเนินสูงได้เลยครับสูงกว่านี้ก็ขึ้นได้ครับเราลองใช้เกียร์ slow ดูครับนี่นะครับผมขับขับเกียร์ slow นะครับในขณะที่รถจอดนิ่งนะครับไม่ใช่รถรถวิ่งอยู่ไม่ได้นะครับต้องรถจอดนิ่งแล้วเราก็ตกเกียร์หนึ่งนะฮะ แล้วก็ขึ้นเกียร์ slow ขึ้นขึ้นสะพานไปได้เลยครับ
I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell, so watch me.
จากเมื่อกี้ที่เราทดสอบบรรทุก ทรายหกร้อยโลขึ้นสะพานนะครับขึ้นเนินขึ้นสะพานเนี่ย อันนี้ก็คือขึ้นได้กำลังเหลือเฟือสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ Smarty หนึ่งสามศูนย์นะขณะนี้มีให้เลือกถึงสามสีด้วยกันก็คือสีขาวนะครับสีโอรสนะครับนะครับหรือหรือว่าสีพีชและอีกสีหนึ่งก็คือสีฟ้านะครับ นะครับทั้งหมดมีสามสีด้วยกันให้เลือกนะครับถ้าเกิดสนใจรถรุ่นนี้ทักไลน์เลยเข้ามาได้เลยครับที่ แอทไซน์ Sumota ดูรุ่นอื่นๆได้อีกที่เว็บไซต์ sumota dot co dot th หรือว่าจะเข้ามาลองทดสอบรถด้วยตนเองก็ยังได้นะครับที่โชว์รูมของเรานะครับนะครับที่ท่าข้าม ยี่สิบแปดทับหนึ่งนะครับหรือจะมาพบกับผมนะครับด้วยตนเองก็ได้ครับ มีคำถามอะไรก็คุยกันได้นะครับหรือจะต่อเติมเพิ่มเติมก็ยังได้อีกนะครับแล้วก็มีรถรุ่นใหม่ๆเข้ามาอีกหลายรุ่นนะครับซึ่งแวะเข้ามาชมในคลิปอื่นๆได้นะครับก็เป็นรถไฟฟ้านะครับรุ่น สองพัน วัตต์นะครับมีทั้งแบบยกดัมด้วยมือนะครับใช้แหนบพิเศษนะครับมีกระบะพิเศษเปิดขึ้นเปิดลงได้แล้วก็ทำเป็นบาร์น้ำได้รวมทั้งรถวีโหลดนะครับซึ่ง สองพัน วัตต์ แต่ว่าโหลดให้มันเตี้ยเหลือแค่ สามสิบห้า เซนสามารถที่จะบรรทุกน้ำบรรทุกถังขยะบรรทุกของหนักๆได้นะครับ นะด้วยความสะดวกและง่ายดายนะ น้ำหนักเบาเพราะว่ามันอยู่บนพื้นกระบะมันเตี้ยนะครับ แล้วก็ยังมีรถรุ่นอื่นๆอีกอย่างเช่นไอน์สไตน์นะครับซึ่งเป็นรถของครอบครัวนะครับแล้วก็ยังมีรถวีสมาร์ทนะรถขนาดเล็กที่จดทะเบียนได้นะครับแล้วก็มี วี Giant นะครับรถตุ๊กๆนะขนาดยักษ์หรือรถกอล์ฟยักษ์สามล้อของเราที่จดทะเบียนได้นะครับรวมทั้งเป็นน้ำมันและไฟฟ้าด้วยครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight.
พอได้ป่ะ
Not tell, so watch me. So watch me. Doubt myself, I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell, so watch me. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not.